โอ้ย หายใจไม่ค่อยออกอะ่ะ จมูกมันตันน่ะ ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ เวลาที่เราไม่สบายใช่ไหมมันจะมีอาการจมูกตันน่ะ My nose is blocked เนี่ย จมูกฉันมันโดนบล็อกก็คือมันตัน ฉันหายใจไม่ค่อยออกเลย I can't breathe well. I can't breathe well because my nose is blocked เห็นไหมรวมกันก็บอกว่า เนี่ยฉันน่ะหายใจไม่ค่อยดีเลย I can't breathe well because เพราะว่า my nose is blocked แล้วถ้าจมูกมีน้ำมูกไหลอะคะพูดว่ายังไงดีอะ My nose is runny ไม่ใช่ running นะ อันนั้นกำลังวิ่ง runny ก็คือจมูกฉันมีน้ำมูกไหล แล้วบางทีมันมีอาการคันตาใช่ไหมคะคำว่าคันภาษาอังกฤษว่าไง Itchy itchy นี่ตามันมีอาการคันนะ My eyes are itchy. My eyes สองข้าง are itchy โอ้ยค่ะ วันนี้ได้ไปหลายคำเลยนะ จมูกน้ำมูกไหลคันตา จมูกตัน หายใจไม่ค่อยออก นักเรียนจำได้เปล่า เรียนแล้วต้องไปทบทวนนะคะ หรือจดในสมุดก็ได้นะ ไหนลองพิมพ์ในคอมเมนต์หน่อยค่ะ จมูกมีน้ำมูกไหลภาษาอังกฤษว่ายังไงจ๊ะ ดูซิว่านักเรียนจำได้ไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม แล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้ะบาย สนใจเรียนภาษาอังกฤษก็ทักมาเลยนะ